โอเคครับผมตอนนี้อยู่เกม No Limit ภาคใหม่ล่าสุดอัปเดตใหม่เป็น 2.2.1 นะครับผมตัวนี้ <coughs> อันนี้คือโหลดเข้ามาใหม่นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดตัวนี้นะครับผมก็ใครที่อยากเล่นก็ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาซื้อรถกันดีกว่า เอาแบบ นี้ต้องเติมใช่ไหมโอเคเอารถแบบนี้แล้วกัน หลังสุด โอ้ยแบบนี้มันสวยจัดเลยผมว่าจะเอาหน้ายาวเล่นดีกว่าไม่ได้เล่นนานแล้วคิดถึงหน้ายาวเหมือนกันนะ เปลืองผ้า โอเคคันนี้ก็คลาสสิกเลยนะฮะ มันจะคันเดิมอะหน้ายาวไม่น่ามีเพิ่มใหม่แล้ว ทำไมเขาไปทำหน้ายาวใหม่วะคนดูอ่ะเอาคันนี้แล้วกันนะเดี๋ยวขอเซตภาพ ทรงเสียงอะไรหน่อยนะครับผม โอเค ปรับภาพสุดๆเลยนะครับเอาให้แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ มาโอเคเรามา ผมไม่อยากแต่งรถแล้วอะ โอเคเรามาดูเวอร์ชันใหม่นะเขามีอัปเดตบ้างนะมันดูยังไงวะ 2.2.1 โอเคปรับตรงปรับแต่งซื้อทองคำ รถใหม่ไม่มีเหรอมีรถใหม่ปะทนสมัยรถบรรทุกเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ผมไม่ค่อยเข้าดูรถตรงนี้เลยอะ มันมีรถอะไรบ้างวะ ผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันใหม่เขาเพิ่มรถมาหรือเปล่านะฮะ แต่ว่ารถก็เท่อยู่นะหุ้ย โว้ เชี่ยคันนี้เขาโคตรเฟี้ยวเลยอะ โอ้โห No Limit มีแบบนี้ด้วยเหรอวะ โอเคเดี๋ยวลอง เอามาเล่นหน่อยสิ ต้องแต่ง จริงๆไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะผมว่ามันน่าจะแรงอยู่แล้วรถคันนี้ แต่ว่าอัพไว้แล้วกันเพื่อความสบายใจนะครับผม อะไรเยอะวะเนี่ย จัดไปก่อน ไม่รู้ว่าอะไรแต่จัดมาก่อน โอ้โหเครื่องโคตรใหญ่เลยอันนี้อะไรเนี่ย โปรชาร์เจอร์คืออะไร โอ้โหดูดีมีอันนี้ด้วย ลูกสูบ หัวฉีดนะฮะ โอเค ต้องเอาไป ลองอัพไปให้หมดอะเพื่อความ แรงนะฮะโอเคเอาเลยดีกว่ายิ่งแพงยิ่งดีนะ โอเคไม่ต้องแต่งเยอะหรอกไปกันดีกว่า เอาเป็นหลายคนแล้วกันนะชิวๆไป นั่นต้องตั้งปุ่มใหม่วะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคไม่ต้องตั้งปุ่มใหม่นะ ผมโคตรแรง เล่นง่ายด้วยนะครับคันนี้แถมสวยด้วย รถสวยมากนะมีคนไหมแบบนี้ เพราะไม่น่ามีคนแล้ว ไม่น่ามีคนนะเวลานี้ โอเค ใครอยากเล่นนะครับผมลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมครับอัปเดตลิงก์ให้เป็นใหม่ล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับผมใครอยากเล่นก็ เหมือนเดิมนะลิงก์ข้างล่างนะผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวรีบไปดูสักทีนึงก่อน ถือว่ารถแรงจัด ภาพสวยนะ โอ้ย มีคนบอกเฮ้ยคน ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอตาฝาด โอเคไปละสวัสดีครับผมไปแล้ว